สวีดัสสวัสดีเด้อครับผมนะครับ มื้อนี้เป็นวันอังคารที่ เก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด้อพี่น้องเด้อนะครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสถานะคีย์บอร์ดในมื้อนี้ว่ากับบ่าวต้ามีอีหยังแน่ราคาเท่าไหนนะครับก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกันไปเรื่อยๆทุกตัวนะพี่น้องเด้อบ่ได้เล่นรีวิวให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าสถานะคีย์บอร์ดที่มีอยู่ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ก็สิว่ามีรุ่นไหนแน่บ่าวต้าคือบ่พาเบิ่งหลายๆตัวแน่เพื่อคนงบน้อยงบหลายอยาก ได้ออกไปเล่น เอาไปฝึกเล่นหรือออกรับงานก็ได้นะครับ เอาเปิดเสียงอีกจักหน่อยเนี่ยคือสิเบาๆแท้เพลงไหม เอาครับ เบิ่งกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาไล่ให้พี่น้องได้เบิ่งว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นไหนแน่นะครับ ชัดเจนบ่เนาะนะครับ ไล่ลงมาทีละตัวเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาไล่บอกว่ารุ่นไหน คือรุ่นไหนราคาจักบาทนะครับ พื้นที่มันแคบจำกัดนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง อ่ะมาไล่ราคากันเลยครับเริ่มต้นที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เลยพี่น้อง ตัวนี้ครับราคา เจ็ดพันเก้าร้อย เป็น Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ อี ซี สองสาม ครับตัวนี้ ผู้ใดงบน้อยเด้อเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้คือกันนะครับตัวนี้เซฟเสียงได้นะครับเซฟเสียงแต่งได้สิบหกเสียงครับตัวนี้ เสียงดีครับมีรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับรุ่นนี้มีอยู่สองตัวขายไปแล้วหนึ่งตัวเด้อครับพี่น้องเหลืออยู่หนึ่งตัวเด้อเข้าไปเบิ่งรีวิวก่อนหน้านี้ได้นะครับหากพี่น้องต้องการว่าใส่จังหวะนั้นเสียงนี้เสียงนั้นผมก็จะเฮ็ดให้เด้อครับเอาลองมาเบิ่งกันนะครับไปเบิ่งอ่าคลิป ที่ผ่านมามีรีวิวหลายตัวอยู่ครับ พี เอส อาร์ อี ซี สองสาม นะครับ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย ร่วมส่งแต่งจังหวะให้ แต่งเสียงให้ลงจังหวะให้นะครับส่งฮอดหน้าบ้านบุญเลยครับเอามาเบิ่งตัวต่อมานะครับ เป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่นนะครับ พี เอส อาร์ อี นะครับ ซี ห้าสาม ด้วยพี่น้อง ตัวนี้เล่นจังหวะต่อเนื่องได้คือกันนะครับตัวนี้เล่นจังหวะไทยอีสานลูกทุ่งได้คือกัน มีเสียงแต่งให้เรียบร้อยนะครับ สามสิบสองเสียงพุ่นแหละพี่น้องตัวนี้ สภาพงามๆครับตัวนี้ขี้ยังขาวๆอยู่เลยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย รวมส่งเด้อพี่น้อง มีจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานแปดสิบจังหวะมีเสียงแต่งอีกประมาณสามสิบสองเสียงนะครับตัวนี้ ออกงานแห่งาน บวชน้อยๆได้สบายเลยพี่น้องตัวนี้ พี เอส อาร์ อี สี่ห้าสาม มีรีวิวเก่าๆเข้าไปเบิ่งย้อนหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อ รีวิวเก่าๆมีหลายราคาแน่นะครับให้พี่น้องเบิ่งเฉพาะตัวนี้ว่าราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย เด้อพี่น้องเด้อ สภาพงามๆครับขี้ขาวๆครับตัวนี้ เห็นชัดเจนบ่พี่น้อง อาสิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไป ไล่จากราคาถูกไปหาแพงนะพี่น้องเนาะครับเอามาเบิ่งตัวนี้ครับเป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับ สภาพก็ถือว่าใส่งานได้ปกติมือขึ้นก็เช็คระบบให้แล้วนะครับใส่งานได้ปกติที่อาจจะออกเหลืองๆแน่นะครับตัวนี้เล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้คือกันนะครับลงในในเครื่องได้บ่อันนะครับจังหวะบ่อึดเสียงแต่งเรียบร้อยเสียงแต่งหลายแห้งครับตัวนี้ออกงานใหญ่ได้สบายเลยครับตัวนี้เป็นรุ่น พี เอส อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ ราคาด้วยพี่น้อง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับส่งฟรีทุกตัวด้วยพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ จังหวะหลายแห้งครับเสียงแต่งก็หลายครับออกงานได้สบายเลยนะครับ เบิ่งความคมชัดอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อคืนไทยอ่าตอนกลางคืนมันอาจจะมืดๆมื้อนี้บ่าวตาถ่ายตอนแจ้งๆแน่ความคมชัดกสินชัดเจนนะครับ ก็สิเห็นตำหนิเห็นหม่องรอยชัดเจนครับเอาถือว่าใส่งานได้ปกติ โทรมาสอบถามกันได้ด้วยครับพี่น้องมักตัวไหนสนใจตัวไหนนะครับ อ่ามีห้อยหมองนี้ด้วยครับพี่น้องเด้อ นี่ อ่ะมาเบิ่งตัวต่อไปเด้อ เป็นคีย์บอร์ด Yamaha พี เอส อาร์ รุ่นนะครับ เอ สองพัน ตัวนี้หน้าตาคือกันบ่พี่น้องอ่ะให้เบิ่งหน้าตาครับ เบิ่งภาพสูงเด้อ เบิ่งภาพสูง หน้าตาคือกันกับ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ บ่พี่น้อง แต่ตัวนี้เป็น Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ เอ สองพัน เด้อพี่น้องเด้อ หน้าตามันคือกันแต่ว่าคุณสมบัติมันบ่คือเขาเด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้แซมเสียงได้ครับลงกองสดรถแฮนะครับมีเสียงแซมเรียบร้อยบ่ว่าจะเป็นเสียงดีหาศูนย์เสียงไวซี่เสียงแซกโซโฟนนะครับเสียงพิณเสียงแอคโคเดียนเสียงโบสเสียงซ้อเสียงแคนมีหมดนะครับตัวนี้เป็นเสียงแซมนะครับตัวนี้สิต่างกันกับ พี เอส อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ พี เอส อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ ลงแซมบ่ได้แต่ตัวนี้ลงแซมได้นะครับเป็นดนตรีสดนะครับกลองสดรถแฮนะครับ ชัดเจนบ่ พี่น้องพี่น้องเบิ่งจังซี่มันเห็นแผลบๆๆมันมันมันอ่า เครื่องแท้มันบ่เป็นเด้อพี่น้องเฮาเบิ่งผ่านหน้าจอนะครับเฮาเบิ่งผ่านหน้าจอโทรศัพท์มันเลยตีสะท้อนแสงครับอ่ะ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวที่ว่าคีย์บอร์ดมันมีปัญหาบ่บ่าวต้านะครับมันบ่ได้มีปัญหาเด้อ หากพี่น้องอยู่ใกล้เด้อเข้ามาเบิ่งนะครับ เข้ามาเบิ่งเครื่องกันได้เด้อพี่น้อง อ่ะเพลงคือเงียบแต่บ่าวต้า เปิดเพลงใหม่ดู เป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ เอ สองพัน ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย แถมกระเป๋าใส่ใบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแถมกระเป๋าใส่ใบหนึ่งร่วมส่งไปเลยส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง ส่งเป็นขนส่งเด้อพี่น้องเด้อ Yamaha พี เอส อาร์ เอ สองพัน ตัวนี้ลงกองสดรถแห่นะครับ กระเดื่องแน่นๆสแน่โปโปะนะครับตัวนี้มีเสียงแซมดีหาศูนย์วายซีแคนซ้อมัดมีทุกอย่างนะครับพร้อมออกงานรับงานใหญ่ได้สบายเลยเด้อพี่น้องตัวนี้ ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับแถมกระเป๋าใส่หนึ่งใบเด้อพี่น้องเด้อส่งฟรีพร้อมหมดแล้วพี่น้อง มันแคบเนาะเข้าไปบ่ได้ อ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เป็นรุ่นใหญ่เลยครับรุ่นใหญ่ตัวท็อปเลยนะครับ ผู้ใดหาอยู่ตัวนี้เสียงดีมากๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตระกูล เอส เอ็กซ์ ยังจีแทบสิสู้บ่ได้ครับตัวนี้อ่ะ เป็นคีย์บอร์ด Yamaha พี เอส อาร์ รุ่น เอส เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ตัวนี้แซมเสียงดีมากเลยเฉพาะแซมก็หลายพันแล้วของตัวนี้นะครับ บ่ได้เปิดเครื่องให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเขาไปเบิ่งรีวิวเก่าที่ผ่านมาได้เด้อพี่น้องเด้อ อาจสิพาเบิ่งความคมชัดอีกรอบหนึ่งนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง อ้าว โอ้ตัวนี้บอกเลยว่าผู้ใดเล่นหมอลำซิ่งเด้อพี่พี่น้อง พินหลายแห้งครับพินมวนอีหลีครับตัวนี้ เล่นลำซิ่งได้สบายเลยออกงาน ใหญ่ๆได้สบายเลยครับเสียงตัวนี้เสียงดีมากเลยนะครับเสียงกลองกระเดื่องสะแน่นะครับ ตัวนี้แซมเสียงได้คือกันนะครับมีกลองสดรถแห่คือกันนะครับมีไหว้ซีดีห้าศูนย์เสียงซ้อเสียงแค้นเสียงพิณหลายแห้งตัวนี้ พิณลำซิ่งกับมีครับมีหลายแห้งครับตัวนี้ผู้ใดเล่นแนวลูกทุ่งหมอลำตอบโจทย์ได้เด้อทางเหนือก็เอาไปเล่นลำวงได้ดีสมัครอ่าสบายสบายนะครับตัวนี้ เอา ก็สิมีการ อ่าห้อยขีดข่วนแน่นะครับตัวนี้ คีย์บอร์ดทุกตัวเป็นคีย์บอร์ดมือสองเด้อพี่น้องเด้อมีรอยขีดข่วนแน่เป็นเรื่องธรรมดานะครับแต่ว่าใส่งานได้ทุกฟังก์ชันปกติทุกตัวเด้อพี่น้องเด้อที่บ่าวต้าได้อ่าเช็คเบิ่งแล้วรีวิวเบิ่งแล้ว นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้เอ้า ราคาเด้อพี่น้องเด้อ Yamaha พี เอส อาร์ เอส เก้าเจ็ดศูนย์ ปรับราคาลงเป็น สามหมื่นสามพันห้าร้อย มี rack กล่องใส่อย่างดีนะครับมี rack กล่องใส่อย่างดีป้องกันการกระแทกป้องกันการแตกหักได้อย่างดีอะแดปเตอร์ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดหาอยู่นะครับราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย จังหวะลงเรียบร้อยเสียงแต่งบ่แม่นเสียงแต่งแม่เสียงแซมนะครับ เสียงแต่งเสียงแซม ลงเรียบร้อยแล้วพร้อมออกงานได้เลยนะครับเสียงดีแท้แน่นอนบ่าวต้ารับประกันนะครับว่าเสียงดีนะครับ มีกล่อง rack ให้ใส่อย่างดีอะแดปเตอร์ของแท้นะครับตัวนี้เอาไปก็รับงานได้เลยใส่งานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ อ่ะพี่น้องมักตัวไหนกะโทรมาสอบถามกันได้บ่เอากะบ่เป็นอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มี อ่าหลายราคา เหมาะกับอ่าออกงานนะครับหรือว่าจิเล่นอยู่บ้านก็ดีตามราคาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาเริ่มต้นด้วยที่ เจ็ดพันเก้าร้อย เด้อพี่น้องเอามาสรุปราคาอีกเทื่อนึงนะครับ Yamaha พี เอส อาร์ เอ เอา Yamaha พี เอส อาร์ อี ซี สองสาม ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับมีจังหวะไทยลูกทุ่งอีสาน Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย รวมส่งแต่งเสียงให้เรียบร้อย นะครับมีจังหวะไทยอีสานนะครับ แล้วก็เป็นคีย์บอร์ด Yamaha พี เอส อาร์ เอส เก้าหนึ่งศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย มีจังหวะไทยอีสานมีเสียงแต่งเรียบร้อยพร้อมส่งเด้อราคาพร้อมส่งนะครับ แล้วก็เป็น Yamaha พี เอส อาร์ เอ สองพัน ตัวนี้ลงกองสดรถแห่แซมเสียงได้ ดี ห้าศูนย์ วาย ซี ซอแคนโหวตมีเมิดครับปีผู้ไทยนะครับตัวนี้ราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย รวมส่งแถมกระเป๋าใส่ให้ใบหนึ่งนะครับอะแดปเตอร์ของแท้เด้อบัดที่นี่ก็จะเป็นตัวใหญ่สุดพี่ใหญ่สุดเป็นคีย์บอร์ด Yamaha พี เอส อาร์ เอส เก้าเจ็ดศูนย์ มีกล่องแซมรถแห่นะครับแซมเสียงได้จังหวะมวนห่าวแห้งหลายพินกะหลายผู้ใดเล่นหมอลำซิ่งนี่โอ้ยตอบโจทย์แห้งอีหลีนะครับตัวนี้ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย ร่วมส่งนะครับแถมกล่องแหลกใส่อย่างดีอะแดปเตอร์ของแท้ด้วยพี่น้องเอามักตัวไหนก็โทรมาสอบถามกันครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งสองแปดเก้าเจ็ดเจ็ดสามนะครับบ่าวต้าพ่อลูกสามฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้คนติดตามบ่าวต้า กะเป็นพันคนน้อยๆกะฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้ามีคนติดตามมี เอฟ ซี หลายๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต้าคือมีคนอัน ติดตามน้อยแท้ผู้บางคนเพิ่นว่าโอ้ย กับเพิ่นเพิ่นหนีน้อยเนาะก็เลยคนติดตามเพิ่นน้อยว่าซั่นบ่บ่แม่นจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อคนติดตามบ่แม่นว่าเป็นหนี้หลายเป็นหนี้น้อยเด้อเป็น เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมันคนละติดตามจังซั่น เอาพี่น้อง บ่าวต้าก็สิขอจบไปส่ำนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสถานะคีย์บอร์ดในมื้อนี้เป็นวันที่ เก้าพฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะคลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้ บ่าวต้าก็สิขอจบไว้ส่ำนี้สวัสดีครับผม